มันติดอะวันเนี้ย แป๊บหนึ่ง นี่ข้ามเลนไฟแดง โอ้ย คุณตำรวจช่วยด้วย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกว่าคนเจ็บอ่ะ หุย เลือดไหลเลยอ่ะ เฮ้ย คนรถกระบะเป็นยังไง ฉันไม่เป็นอะไร เฮ้ย ทุกคน ลงรถเร็วเร็ว วันนี้งานปาร์ตี้ส่งด้วยนะ แล้วก็มีรถเก่าๆ เข้ามาเนี่ย รถคว่ำเลย นี่ โอ้โห เป็นคุณป้า คุณป้านี่ โอ้โห ขี่ไม่ค่อยระวังเลย คุณป้าบอกแล้วไง ว่าขี่ต้องระวัง เมื่อวานบอกอีก เมื่อวานบอกอีก เมื่อวานบอกอีกเนี่ย จนป้ามาเป็นแบบเนี้ย เนี่ย พาโรงพยาบาลไปเลย ลุงอ่ะจะพาเขาไป ไปกันทุกคนเลย ไป ไปกัน ไปโรงพยาบาล